ทรงตรัสว่า โลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่ อทุโวไม่ยั่งยืน อันนี้แหละเป็น พุทธภาษิตที่ทรง ตรัสไว้เตือน พุทธบริษัททั้งหลาย ให้สำนึกถึงตนของตน ว่า ไอ้ร่างกายสังขารอันนี้ มันชำรุดทรุดโทรมไป เรื่อยๆไป มันไม่มีทางหยุดยั้ง ความทรุดโทรมของร่างกายนี่นะ มันเป็นเครื่องกระทบกระเทือนกับจิตใจ ทำให้ใจเป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าไม่มีความแก่ความเจ็บความตายนี่ ทุกข์ก็ไม่มี เหตุที่มันจะมีทุกข์ มันก็เพราะมันมีธรรมชาติเหล่านี้แหละ ปรากฏอยู่ในร่างกายนี้ บีบคั้นร่างกายนี้ให้ ทรุดโทรมไป อันนี้เรียกว่ามันธรรมชาติของมันนะ มันเป็นมาอยู่นี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไร โลกสันนิวาตอันนี้นะ จิตที่มี ความรู้สึกนึกคิดประกอบไปด้วยปัญญา มันมองเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนี่เลย มันจึงหาหนทางออกจากทุกข์นี้ จิตใดที่ไม่ฉลาดไม่มีความคิดความอ่าน แม้ได้เสวยทุกข์ทรมานอยู่ไงมันก็เสวยอยู่นั่น ดิ้นรนกระสับกระส่ายไปปันใดก็ดิ้นรนไปตาม ลักษณะอาการแห่งความทุกข์นั้น เพราะมันไม่รู้ทางออก ไม่เจอทางตันเขาให้ ไม่ทราบจะออกจากทุกข์โดยทางไหน ไม่ได้สนใจฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บางคนก็ถือเอาว่า ฟังได้ก็แค่นั้นตนก็ปฏิบัติตามไม่ได้หรอก ไม่ทราบไปฟังทำไมฟังแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้ แล้วก็เลยไม่สนใจในการฟังซ้ำซะเลย อันนี้มีส่วนมากเลยทีเดียว เมื่อไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ ไม่รู้จักหนทางออกจากทุกข์แล้วบัดนี้ เมื่อทุกข์มาถึงเข้าก็มีแต่ร้องไห้ครวญคราง เศร้าโศกเสียใจ ไปอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงอุบาย ธรรมะนี้ไว้หลายอย่าง เพื่อมาสอนจิตใจของคนเราเนี่ยให้มัน รู้จักเบื่อรู้จักหน่าย อย่างเช่นทรงแสดงว่าขันธมารอย่างนี้นะ ขันธ์ห้านี่มันก็เป็นมารอันหนึ่ง อันนี้ แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าขันธ์ห้านี้มันแต่คอยแต่จะทำความทุกข์ ให้แก่จิตใจเท่านั้นก็หาไม่ได้ ก็เพราะคนเราได้อาศัยขันธ์ห้านี่แหละ สร้างบุญสร้างกุศล ให้แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ อาศัยขันธ์ห้านี่แหละ ทำความเพียรทางจิตใจ เพื่อละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น จึงว่าขันธ์ห้านี้มีทั้งคุณมีทั้งโทษ แต่เมื่อ กล่าวถึงธรรมะ ส่วนละเอียด ลงไปแล้ว ก็ถือว่าขันธ์ห้านี้เป็นมาร คอยรบกวนจิตใจ อยู่เสมอไป ทำให้ใจนี้ไม่มีความสงบสุขอยู่ตลอดไปได้ เดี๋ยวก็ร้อนมากเดี๋ยวก็หนาวมากเดี๋ยวก็เจ็บโน่นปวดนี่ เดี๋ยวหิวข้าวกระหายน้ำ อะไรต่ออะไรมันทั้งเป็นอยู่อย่างนั้น ไอ้อย่างนี้แหละมัน ถ้าพูดถึงธรรมะชั้นละเอียดเข้าไปแล้ว พระองค์สอนให้ถือว่า เป็นมาร คอยขัดขวางไม่ให้หลุดพ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารนี้ ฉะนั้นผู้มีปัญญา ก็จึงใช้ขันธ์ห้านี่แหละทำความดีไป ถึงแม้มันจะเป็นมารมันจะเป็นทุกข์มันจะไม่เที่ยงอย่างไร ก็ตาม แต่บุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันก็ยังบำรุง ขันธ์ห้านี้ไว้ไม่ให้แตกดับไปก่อน ผู้ฉลาดก็รีบเร่ง ใช้ขันธ์ห้านี้ทำความดีเข้าไป ไม่ปล่อยให้ขันธ์ห้านี้ทรุดโทรมไป เสียเปล่า คนไม่ฉลาดก็ เมื่อได้ขันธ์ห้ามานี่แล้วก็มาชื่นชมกับขันธ์ห้านี้ มาเพลิดเพลินมัวเมาอยู่แต่ในกามคุณ คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆ ไม่มีโอกาสที่จะได้ ฝึกตนเลย แม้แต่ทำบุญกุศล ในขั้นต้นเช่นทำบุญให้ทานวัตถุสิ่งของก็ ไม่ค่อยมีบางคนนะ มีเงินมีทองมาแล้วก็ อาศัยเงินทองนั่นแหละอำนวยความสุขความสะดวกให้ ก็ไปติดอยู่ในความสุขชั่วคราวอันนั้นนะ เลยลืมนึกถึงอนาคตแห่งชีวิต ของตนเอง นึกว่าตนได้รับความสุขในปัจจุบันนี้แล้วก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดถึงเบื้องหน้าอะไร มันเกิดความเห็นผิดขึ้นในใจ เห็นว่า เมื่อตายไปแล้วมันไม่รู้อะไรหรอก มันจะเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ แล้วแต่เรื่องมันเถอะ ตายไปแล้วมันไม่รู้จักอะไรหรอก นั่นเรียกว่าความเห็นผิดนะมันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้แหละ ทำไมยังว่าเป็นความเห็นผิด ก็พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งแล้วเนี่ย บุคคลพวกยังมีกิเลสอยู่เนี่ย ทำอะไรลงไปมันก็เป็นกรรมมันนั่นนะ ทำดีก็เป็นกรรมดีไปทำชั่วก็เป็นกรรมชั่วไป กรรมดีกรรมชั่วนี่แหละวันนี้ นำจิตวิญญาณไป เกิดในที่ สุขบ้างที่ทุกข์บ้างตามกรรมที่ทำ นี่ อันเผื่อบุคคลทำกรรมชั่วใส่ตัวมากเข้าไป กรรมชั่วมันก็นำไปเสวยทุกข์ทนทรมาน อยู่ในนรกอบายภูมิ ทีนั้นแหละมันถึงจะไปรู้ตัวได้แบบนี้นะ โอ้นี่กรรมชั่วที่เราทำนะมันตำมา ตกนรกหมกไหมอยู่นี่หนอ เผื่อว่ารู้ตัวที่ไหนมันสายแล้วมันแก้ไม่ตก จะทำยังไงอุทธรณ์ยังไงกับยมบาล ก็ไม่มีทางยมบาลก็บอกว่า เอากรรมของเธอทำเอง เธอก็ต้องเสวยผลแห่งกรรมอันนั้นแหละ ไม่ใช่ใครทำให้นะ ความทุกข์ต่างๆเหล่านี้นะมันเกิดจาก กรรมชั่วที่ตัวทำเอง นี่ มันยมบาลก็ไม่ได้แต่งให้คนเป็นทุกข์หมายความว่าอย่างนั้นเนี่ย กรรมที่บุคคลทำนั่นนะมันตกแต่งให้เป็นทุกข์ เอง มันนี่ผู้ที่ทำกรรมดีไป กรรมดีมันก็นำให้ไปเกิดเสวยความสุขจากบุญจากวาสนา ที่ตนได้ทำในโลกนี้ ในผู้ที่ บาปก็ ไม่ได้ทำถือทำเพียงเล็กน้อย บุญก็ทำไม่มากทำนิดๆหน่อยๆ จิตวิญญาณอย่างนี้เมื่อละออกจากร่างอันนี้ไปแล้วหาที่เกิดไม่ได้ เพราะว่า จะไปเกิดกับคนก็เกิดไม่ได้ จะไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้จะไปนรกก็ไปไม่ได้เพราะบาปไม่หลาย ก็เลยเป็น จิตสัมภเวสี เล่ร่อนท่องเที่ยวอยู่ ในโลกสงสารอันนี้ หาที่เกิดอยู่อย่างนั้น เนี่ยที่ท่านเรียกว่า วิญญาณสัมภเวสีเนี่ย มันก็ เลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นแหละ นี่เรียกว่า เทียบได้กับคนเราที่ เกิดมาในโลกนี้ ไม่สนใจในการบุญการกุศลแต่บาปก็ไม่ได้ทำมากอะไร นิดๆหน่อยๆไปอย่างนี้นะ แล้วก็ตายไปนั่นแหละ บุญกุศลไม่มากมันก็ไปสวรรค์มาเกิดกับมนุษย์ก็ไม่ได้ จะไปเกิดกับสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ เลยเลื่อนลอยอยู่พอนั้น ดังนั้นเนี่ยขอให้พากันรู้ไว้ อย่าไปเข้าใจผิด ความเห็นที่ว่า ตายไปแล้วไม่รู้อะไรหรอก ไม่ทราบเป็นมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ควรปฏิเสธอย่างนั้น ปฏิเสธไปได้มันก็ไม่ ก็แสดงถึงความไม่รู้ไม่ฉลาดของผู้นั้นเอง ไม่รู้เหตุปัจจัยของชีวิต แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้มีความเห็นอย่างนั้นนะ ยากที่มันจะทำดีใส่ตัวได้นะ กิเลสตัณหามันก็จูงไปทำชั่วนั่นแหละ จูงไปหาความสนุกสนานความเพลิดเพลิน ในโลกสงสารอันนี้ เพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในมหรสพครบงาน เพลินในการกินในการนอน คนไม่สนใจปฏิบัติธรรม กินซะเต็มที่ นอนซะเต็มที่เลย อย่างนั้นเราถือว่าสุขสบายดีมันว่า นี่แหละผู้บวชเข้ามาแล้ว มันอยู่ไม่ได้มันสึกไปก็เพราะเหตุนี้นะ ท่านบวชเข้ามา มาทำตามข้อวัดปฏิบัตินี่เข้าไป สู้ไม่ไหว อดตาหลับขับตานอน อาหารก็รับประทานไม่เต็มอิ่ม ไม่ได้รับประทานเหมือนอย่างเป็นคฤหัสถ์ แล้วก็อยากเที่ยวไปไหนก็ไม่ได้เที่ยวตามชอบใจ นี่แหละที่ ท่านกล่าวไว้ว่าติดความสุขพอประมาณ ความสุขชั่วคราว ติดหลายจริงๆคนในโลกอันนี้นะ ติดความสุขชั่วคราวเนี่ย อันเป็นเหตุให้ทำบุญกุศลทำความดีไม่ได้ ฝึกฝนอบรมตนตามข้อวัดปฏิบัติไม่ได้ ก็เพราะมันติดอยู่ในความสุขชั่วคราวนี้เอง บวชเข้ามาแล้วอย่างนี้ก็ ข่มใจทำข้อวัดปฏิบัติ ตามระเบียบที่ท่านวางไว้ ตนไม่ได้เต็มใจว่าจะทำเท่าไหร่นัก อย่างนี้ก็มีนะมี นั่นนะบางคนก็เต็มใจทำ มองเห็นผลเห็นประโยชน์แห่งข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้จริงๆพอเมื่อทำลงไปแล้วมันทำให้กิเลสเบาบางไป กิเลสไม่ได้หนาขึ้นกว่าเก่า หรือไม่ได้มีอยู่เท่าเก่า เมื่อทำความเพียร มากๆเข้าไปมันก็เป็นตปะธรรม มันก็เผากิเลสอยู่ในหัวใจนี่ให้เบาบางออกไป ถ้าผู้ที่ไม่เกียจคร้านไม่ประมาทนะ มันจึงเห็นผลแห่งข้อปฏิบัติ เหล่านี้แล้ว มันก็ สบายใจเมื่อไม่ได้ทำข้อปฏิบัติอย่างนี้ไม่สบายใจ บางคนเป็นอย่างนั้น ก็จึงขยันหมั่นเพียร ไม่ท้อไม่ถอย ถ้าพูดเช่นนี้การประพฤติพรหมจรรย์มันก็ไปได้ มันก็ติดต่อกันไปได้ ไม่ถอยหลังเข้าโครง ถ้าผู้ใดเกียจคร้านทำข้อวัดปฏิบัติดังกล่าวมานี้แล้วก็ มันจะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้ไปไม่ได้เลย อันนี้ชาวบ้านนี่ มันก็ยังพอประทัง เพราะว่ามี การทำบุญให้ทานทำการทำงานได้เข้าของเงินทองมา แล้วก็ทำบุญให้ทานไป อย่างนี้ อุปถัมภ์บำรุงวัดวาศาสนาไป แต่ มาเป็นนักบวชนี่สิ นั่นนะ ไม่ได้ทำนาทำสวนไม่ได้หาเงินหาทองอะไร ไม่มีเข้าของอะไรมาจะทำบุญให้ทาน ตอบสนองบุญคุณญาติโยม ผู้มีอุปการะได้ นี่แต่ สำรวมในศีล ให้บริสุทธิ์ เจริญสมาธิให้เกิดขึ้น แล้วเจริญปัญญา ทำลายกิเลสอันหยาบช้าลามกต่างๆให้เบาบางออกไป จากจิตใจ ทรงไว้ซึ่งกุศลธรรมอย่างสูง คือเมื่อจิตใจเป็นสมาธิแล้วก็รวบรวมไว้ซึ่งบุญกุศล ดังที่เคยพูดมาแล้วบ่อยๆนั่นแหละ บุญกุศลมันจะไม่เสื่อมไม่หายไป ก็เพราะผู้นั้นมีใจตั้งมั่นอยู่ด้วยดี ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะว่าใจนี้เป็นที่รวบรวมไว้ซึ่งบุญและบาป ทีนี้เมื่อไม่ชอบกับบาป ก็ละมันไปอธิษฐานใจละเว้น ไม่ใช้กายทำไม่ใช้วาจาพูด ให้ผิดไปจากพุทธบัญญัตินั้น เนี่ยวันนี้บาปมันก็ไม่เกิดขึ้นในใจของผู้นั้น มีแต่บุญกุศลเกิดขึ้นเพราะชอบบุญ นั่นนะ เมื่อรักษาจิตใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ได้ บุญกุศลก็ตั้งมั่นอยู่ในใจนั้นไม่เสื่อมหายไปไหน แล้วเมื่อได้บุญกุศลเป็นกำลังอย่างว่านี้แล้ว มันก็ใช้ปัญญาเนี่ยพินิจพิจารณา จิตใจนี่มันคล้องอยู่อย่างไร มันถึงมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกอันนี้ โลกอันนี้มันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ทนยากลำบาก แล้วทำไมยังชอบมาเกิด ปัญญาสอดส่องมองไปมามันก็รู้ นั่นแหละ อันนี้ที่ พระพุทธบริษัททั้งหลายจะเป็นผู้ รู้แจ้งในธรรมของจริง ก็เพราะฝึกจิตนี้ให้ตั้งมั่นในกุศลธรรม อาศัย กุศลธรรมเนี่ยเป็นกำลัง ก่อให้เกิดปัญญาขึ้นมานี่ พอเรานึกคิดอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะบุญกุศลนั้นมันก็ ส่องเป็นกล้องส่องทางเดินน่ะของจิตอ่ะ ให้จิตมองเห็นเรื่องนั้นกระจ่างแจ้ง ต้องอาศัยบุญนะ อย่าไปเข้าใจมันเกิดเองปัญญาก็ดี อาศัยที่เราสะสมบุญกุศลมา ตั้งแต่การให้ทานนู่นน่ะมาการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ แล้ววันนี้ก็มาเจริญสมาธิ นึกน้อมถึงบุญถึงคุณ คุณของทานคุณของศีล มารวมไว้ในจิตใจนี้แห่งเดียว นี่แหละ เมื่อได้บุญได้คุณเหล่านี้เป็นกำลังใจ กับพร้อมด้วยคุณพระรัตนตรัย เมื่อได้บุญได้คุณเหล่านี้เป็นกำลังใจแล้วมันก็ ใจกล้าหาญ ใจตั้งมั่นแล้วก็นึกคิด ต้องการจะรู้เรื่องอะไรต่ออะไร มันก็รู้ไปได้เห็นไปได้ เดี๋ยวว่ารู้ตามเป็นจริง เช่นพระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักไว้ให้เราคิดให้เราพิจารณา ว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้นะ ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์อย่างนี้ ตนก็มาใช้ปัญญาพิจารณาสิเป็นทุกข์อย่างไรบ้าง เกิดมาแล้วเป็นทุกข์อย่างไรบ้าง นี่ถ้าผู้มีใจตั้งมั่นอยู่แล้วมันก็เห็นเลย เกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นมาพรรณนาให้ฟัง ตนเองก็พอรู้ได้เลย เกิดมาแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ เป็นทุกข์อยู่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะ คลอดออกมาแล้วก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ประคบประหงมเอา อยู่อย่างนั้น แม่ย่อมไม่ได้หลับได้นอน ดูแลลูก ตอนนั้นก็จะนึกไม่ได้เพราะว่าไม่รู้เดียงสาอะไร พอเจริญวัยใหญ่โตมาพอรู้เดียงสา เท่านี้แหละ มันก็แสดงออกแล้วซึ่งตัณหาอุปาทาน อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ อยู่อย่างนั้นนะ เมื่อมันอยากได้อะไรต่ออะไรเข้ามามันก็ดิ้นรนแสวงหา นั่นเนี่ย การแสวงหานั่นแหละมันเป็นทุกข์แบบนี้นะ ไอ้คนทั้งหลายมันไม่เห็นทุกข์เห็นโทษในการทำการทำงาน อ้าวเหงื่อต่างน้ำหมดนี้นะ มันถึงไม่เบื่อไม่หน่ายเลยนะต่อโลกสงสารอันนี้ บวชเข้ามาแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความทุกข์ ในการในงาน ทุกข์ในการสังคมกับคนที่เป็นศัตรูกัน หมู่เนี่ย ทุกข์ในการทำอะไรมัน มีแต่ผิดหวัง ไม่ร่ำไม่รวย อันหมู่นี้ถ้าเก็บเอามาคิดแล้ว มันเห็นเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย เมื่อมันเห็นเป็นทุกข์อย่างนี้มันก็เบื่อหน่าย ไม่ปรารถนาที่จะไปแสวงหามัน ไม่ปรารถนาที่จะไปหามันเลย นี่มันเป็นอย่างนั้น ไอ้คนที่ขาดปัญญาขาดสมาธิ แล้วนะมันไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดละอออะไรเลย อาศัยแต่ตัณหาอุปทานนั่นแหละ อุปทานยึดถือเอาว่าเราจะบวชมาชั่วพรรษาหนึ่ง แล้วเราก็จะสึก สึกแล้วเราจะไปทำงานอย่างโน้นอย่างนี้ ไปหาเงิน ไปเป็นขี้ข้าแขกตะวันออกกลาง ให้เขาดูถูกดูหมิ่น เขาจะว่าไงก็อดเอาพออยากได้เงินกับเขา นั่นยอมตนลงไปอย่างนั้นแล้ว ก็อย่างนี้แหละคนเรานะเมื่อปัญญาไม่มี ความเพียรไม่มี มันก็มีแต่จมไปสู่ห้วงแห่งความทุกข์ มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละชาติคงเกิดเป็นทุกข์นะ เกิดมาแล้วมันต้องได้มาอาศัยปัจจัยสี่นี่ อาศัยอาหารอาศัยผ้านุ่งผ้าห่มอาศัยที่อยู่ อาศัยหยูกยา ต่างๆถ้าขาดปัจจัยสี่อย่างนี้แล้ว มันก็ชีวิตก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ดังนั้นนะจึงต้องแสวงหากัน ไอ้ผู้มีบุญน้อยนะ แสวงหาอย่างไรมันก็ไม่รวยไม่ได้ แต่มันไม่ค่อยเชื่อบุญหรอกคนส่วนมากนะ มันหาไปว่า มีคนอื่นเอาเปรียบตนอย่างโน้นอย่างนี้ ไปอย่างนั้นแหละ เหตุที่ตนจะไม่ร่ำไม่รวย แท้ที่จริงแล้ว บุญของตัวมันน้อยฮะ ทำยังไงยังไงมันก็ไม่ร่ำรวยให้ได้ มันเป็นอย่างนั้น พวกเขามีบุญมาก เขาทำอะไรไปมันถูกช่องมันไปเลย <coughs> มันได้จังหวะมันพอดีพอดี ได้รวยเงินรวยทองขึ้นมา มีเกียรติยศชื่อเสียง ไอ้พวกนี้มันไม่ได้คิดกันหรอกคนส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นแหละมันถึงไม่คิดทำความดี ถ้ามันคิดว่าอ๋อบุญของเรามันน้อยเนาะ เอาแล้วในชาตินี้เราจะพยายามสั่งสมบุญ แม้จะไม่ร่ำไม่รวยก็ช่าง เราจะไม่ทำกรรมอันชั่ว เราจะทำแต่กรรมอันดี เพื่อว่าเบื้องหน้าอนาคต เกิดไปชาติหน้าขอให้มันเจริญรุ่งเรือง อย่าให้มันทุกข์จนหนโลกเหมือนอย่างในชาตินี้ เหมือนอย่างติณบาลทุกตะ ที่ท่านแสดงไว้นั่นนะ แม้ว่าจนเขาจนอย่างนั้นเขาก็ไม่ทำความชั่วไม่เป็นขโมยเป็นโจร ก็ไปขอรับจ้างเศรษฐี เศรษฐีก็ไม่ได้ให้เงินให้ทองอะไรให้เข้าวันละหม้อเท่านั้นเองเขาก็เอา ในข้าววันละหม้อเท่านั้น แล้วไม่ทราบกลับไปหาเอาที่ไหนก็ไม่รู้ นั่นนะ แต่ได้ให้ข้าววันละหม้อเพราะนั้นเขาก็ยังใจบุญนะ พระบิณฑบาต ผ่านไปก็ใส่บาตรให้พระ ครึ่งหนึ่งตนเองก็ รับประทานเสียครึ่งหนึ่งอิ่มก็ตามไม่อิ่มก็ช่าง อย่างนี้ ในเมื่อ เศรษฐีทำบุญกุศล ทอดกฐินออกพรรษาแล้ว ชายทุกขตะคนนั้นก็มีผ้าผืนเดียวเท่านั้นเป็นสมบัติ ก็เย็บใบไม้นุ่งแล้วก็ผ้าไปซักตากให้แห้ง ไปเที่ยวขาย ได้เงินแล้วก็เอาไปซื้อด้ายกับเข็มเอาไปโมทนากฐิน กับเศรษฐี บุญกุศลที่เขาทำมันบุคคลส่วนมากทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงมีอานิสงส์แรง เทวดาก็กล่าวส่องสาธุการอนุโมทนา อยู่บนท้องฟ้านนดังสนั่นหวั่นไหว พอเศรษฐีรู้เข้าก็ยินดี ปีติขอ ซื้อเอาส่วนบุญ ของชายทุกขตะคนนั้น ทีแรกก็ให้500ไม่ขาย1,000ก็ไม่หาย10,000ก็ไม่ขาย ให้100,000ก็ไม่ขายอ้าว ถ้าอย่างนั้นทำอย่างไรข้าพเจ้าจึงจะได้รับส่วนบุญกุศลกับท่าน ชายทุกขตะจึง กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่าน ยกมืออนุโมทนา สาธุการกับข้าพเจ้าเสีย แล้วท่านก็จะได้รับส่วนบุญกับข้าพเจ้า เศรษฐีจึงได้กล่าว คำอนุโมทนาสาธุ ด้วยกองบุญของชายทุกขตะทำครั้งนั้นน่ะ ชายทุกขตะนั้นก็ แบ่งส่วนบุญนั้น ให้แก่เศรษฐีนั้น ข้าพเจ้าขอแบ่งส่วนบุญนี้ให้แก่ท่าน ขอจงได้รับส่วนบุญกับข้าพเจ้า เศรษฐีก็ดีอกดีใจได้รับส่วนบุญนั้นนะ ดีใจหลายจึงได้แบ่งสมบัติให้ ชายทุกขตะคนนั้นส่วนหนึ่งตนเองก็เอาส่วนหนึ่ง คนสมัยนั้นนะเพื่อนส่งเสริมคนดีนะ ไม่ถือเชื้อชาติชั้นวรรณะ ไม่ถือว่าวรรณะต่ำวรรณะขอทานอะไร เห็นเขาทำดีอย่างนั้นแล้ว ก็ส่งเสริมให้เขามีความสุขเต็มที่เลยแบบนี้ ก็เลยกลายได้เป็นเศรษฐีไป อันนี้แหละ คนเรานั่นนะ มันตกเป็นทาสแห่งตัณหา แล้วมันไม่ทำความดี เท่าที่ควรจะทำได้มันก็ไม่ทำ อวิชชาตัณหามันครอบงำจิตใจ ใจเลื่อนลอยไป นึกถึงบุญถึงบาปอะไรไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้คนส่วนมาก จึงหันหลังให้ศาสนานั่นนะ ผู้ที่มา รู้ตนของตนได้อย่าง ตินบาลทุกตะดังที่กล่าวมานี่ เขานึกถึงตัวเองได้ ว่าแต่ก่อนนี้เราคงไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรมา เกิดมาในชาตินี้เราจึงยากจนข้นแค้นอย่างนี้ เขาคิดได้อย่างนี้เขาจึงใส่บาตรให้พระเข้า เอาเข้าครึ่งหนึ่ง นั่นใส่บาตรให้พระหนึ่ง เอาหนำมีซ้ำมันยังมีผ้านุ่งผืนเดียวหนึ่ง เย็บไปไม่นุ่งแล้วเอาไปขาย เอาเงินซื้อได้กับเข็มไปโมทนากฐิน กับท่านเศรษฐี เขาเสียสละลงถึงขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นบุญมันถึงได้แรง แต่คนส่วนมากมันทำไม่ได้เรื่องมันนะ อย่าว่าแต่ จะมีผ้าผืนเดียวนั่นเลย ต่อให้มีสัก10 ชุดอย่างนี้มันก็ให้ทานไม่ได้ อย่างนี้แหละบางคนนะแต่บางคนก็ให้ทานได้ มีสมบัติเหลือล้น ก็ไม่มีปัญญาที่จะบริจาคทาน เพราะความตนีหวงแหนมันเข้าครอบงำจิตใจไว้ ถ้าให้ทานไปแล้วมันจะหมดมันจะสิ้นเปลือง เขาจะไม่ยกย่องว่าตนเป็นเศรษฐี เนี่ยมันไปถือภายนอกนู่นมานี่ เพราะฉะนั้นน่ะ คนร่ำรวยมั่งมี แล้วมีความเห็นผิดอย่างที่ว่านี้นะ เขาก็รวยแต่ในปัจจุบันในชาตินี้เท่านั้นเองนะ เมื่อละโลกนี้ไปแล้วไปเกิดในชาติต่อๆไปเขาก็จะกลายเป็นคนจน